ครับก็ทำการแก้ไขส่วนของ กระจกมองข้างซ้ายนะครับของ Mazda เรียบร้อยครับ อาการก็คือ เปิดพับไม่ได้ครับ โอเค กลับคืนครับ พับไปคืนครับ โอเค ครับโอเคไฟเลี้ยวทำงานปกติฮะอาการครับ โอเค ลองปรับดูครับ ปรับดูกระจกดูครับเป็นไงบ้าง ปรับขึ้นปรับลงครับ โอเค ขึ้นลงครับได้ครับ ขึ้นได้ โอเค ซ้ายขวาครับ โอเค ได้ครับ ครับ เรียบร้อยครับ การแก้ปัญหากระจกนะฮะ มองข้างในส่วนของ Mazda คันนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องของ มีเสียงดังนะฮะ กางออกไม่ได้ พับไม่ได้นะครับ แต่ข้างส่วนของข้างขวาเป็นข้างปกตินะครับ ซึ่งท่านใดสนใจก็สามารถทำการที่เด่นโมดิฟายได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You
ครับดีครับลูกค้านำรถ Mazda นะฮะ มาทำการแก้ปัญหาเรื่องของกระจกพับข้าง ซ้ายไม่ได้ฮะตอนนี้มีอาการก็คือ มีเสียงดัง นะเสียงดังนะครับ นะครับแอดแอดแอด ดังครับแต่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะข้างขวาใช้งานได้ปกติ โอเค
เริ่มดังแล้วเวลามา
โอเค อันนี้ปกติข้างซ้ายมีปัญหาก็ทำการ ซ่อมฮะจากทีมงานเด่นโมดิฟายเลยครับ